ถ้ากินเป็นลูกอ่ะเป็นชิ้นกินแต่อย่างเงี้ยหนูกินไม่เป็น
<laughs> เดี๋ยวสักพักก็บรรยายแล้วครับ สิบโมงสิบโมงสิบโมงครึ่งมั้งสิบโมง บ่ายโมงโอเคครับพี่โทรเจอกันฝนตกนะพี่ ตอนนี้ฝนตก กินเผื่อด้วยได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ้อสวัสดีครับพี่เย็นสวัสดีครับพี่ฝนสวัสดีครับพี่พี่ทุกคน สวัสดีครับฝนตกครับพี่ พี่ธิดา
วันนั้นไปทำแบบพี่เบน
กินไหม
ก็ทำ
ให้เอาไหม
อันนี้มันอันนี้มีอะไรนะมีโชคเหรอไอ้มีชัยใช่ไหม
มีชัย
อันนี้มีชัย ลืมชื่อเฉยอ๋อมีชัยมีชัยใช่สวัสดีครับพี่แคท ป้าพรคนสวยสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์ไลฟ์ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งไลฟ์ครับ
อาพาเรียก
รออาจารย์ท่านเดินดูนู่นดูนี่ก่อนนะฮะรอเดินย่อยเดินย่อย
อ๋อแล้วสองพัน เออใช่ แล้วแล้วตัวเองก็
สวัสดีจ้าน้องนุ่น เปลี่ยนรูปโปรไฟล์จะไม่ได้
ไม่บอกพี่เบนไม่รับผิดชอบไม่ไหวแล้วฝน
เปลี่ยนสักหน่อยเปลี่ยนสักหน่อย
ไม่รับผิดชอบ
พี่เบนผมจะเอาแมวข่วนพี่เบนนะ
เออใจร้ายใจดำเห็นพี่สวยเกินเหรอแม่
ไม่มีไม่อะไรนะมีวัน <laughs> ไม่หล่อทุกวันพี่ ไม่หล่อทุกวันพี่เสก เออเอาอะไรมาหล่อก่อนไม่มีนะ
ยังไม่เที่ยงใช่ไหม สวัสดีนี่ชื่ออะไรนะไอ้มีชัย
มีชัย
มีชัย
มีชัยมีชัยผมชื่อมีชัย
พี่ตาสวัสดีครับพี่ พี่ตาสวัสดีพี่
นี่มะพร้าวทำอะไรคะ ไม่ใช่จะปอก
พี่ตานะนี่ นี่พี่ตาเอากาแฟมาฝากอาจารย์ แล้วก็มาแจกพี่ๆทุกคน ให้ได้ทาน ข้างหลังนี่หัวฟูนี่ ชื่อว่าพี่อะไรครับ
ชะอม เอ้ยชะเอมครับ
<laughs> กำลังจะถามว่าชะอมอมนานไหมครับเฮ้ย ชะเอมใช่พี่ฝน นี่คุณมาไหมเนี่ยคุณทำไมพิมพ์ เร็วยังคุณคุณฝนเนี่ย มาไหมเนี่ยคุณฝนเดี๋ยวฝน อ้าวทำไมไม่ขึ้นพี่ฝนพี่ฝนมาไหม ไปไปโอเครีบมาเลยมากินเนี่ยพี่ชะเอมแบบพี่บาร์บี้เอาเอาเอาไอ้เนี่ยอะไรนะขนมอะไรนะพี่
บานอฟฟี่
บานอฟฟี่
หมดแล้ว
เฮ้ยเอาจริงเหรอ พี่มันมันมันต้องเก็บไว้ตู้เย็นไหมอย่างเดียวอะ ผมรอกินเที่ยงอ่ะเดี๋ยวมันอิ่ม
ไม่ใช่ตู้เย็นอาจารย์ไม่
อ๋อมันต้องแช่ตู้เย็นเนาะ
อามีดบอกมะพร้าวมีอันนี้เหรอไม่ได้เราต้องด่า
ยังไม่กราบแต่พรุ่งนี้ผมไม่อยู่นะสวัสดีครับพี่อุ้ย สวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะฮะเดี๋ยวรอรออาจารย์ไลฟ์นะ
จริงอ่ะ
นี่วันนี้มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะ
ไก่
มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วย
ไม่ได้นะไม่ได้
อุ้ย อืมจบดำซิมเลย ดังแปะดังแปะ
ใครๆก็รังแกหนูอะ
ไม่รู้
เท้าดิ
ตบซะดำซิมเลยเมื่อกี้
เบียร์
โอ้ยใครๆก็รังแกผม
ขนาดพัดลมยังสายหน้าเลย สวัสดีครับ พี่ปล่อยวาง อยู่เชียงรายอยากไปบ้านอาจารย์ติดตามมาตลอดอุ้ยมาเลยครับพี่ ถ้าถ้ามีโอกาสมานะ พี่ออปปี้ใช่ไหมพี่ออปปี้ อุ้ยน้องก๊อฟสวัสดีครับเคี้ยวไม่หยุด แซวตลอดนะพี่ใบชา กินข้าวเช้า แต่อันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียน
เกิดน้ำจืด
ข้าวเหนียวทุเรียนพี่เขาเอามาจาค้านะ
แล้วฝาเขียวมาก
อันนั้นคือทานอะไรนะครับ
ข้าวเหนียวทุเรียนครับ
ของโปรดใช่ไหม
ครับ
ผมมีรูปนะ
อยู่ตรงไหนเนี่ยเขาเหนียวทุเรียนเขายังไม่เอาลงมาเหรอ
มีตลอดแหละคุณน่ะ ไม่เคยไม่มีหรอกรูปฉันน่ะ
กินทุเรียน ผมมีรูปกินทุเรียนนะจ๊ะ
มีรูปแต่มีแต่รูปกินอย่างเดียวอะรูปอื่นไม่มีอะ
อันนี้ทำอะไรกันอ่ะ
กินไง หาง่ายทำอะไร
เมื่อวานเย็นนาฮิตแตกกระจายน้องกินได้พี่ก็ดีใจกินหมด พี่เขาสลดใจ <laughs> พี่ตุ้ยนุ้ยโอ้ยแต่ละคำอยากไปกินข้าวเหนียวทุเรียนอยู่ไกลเกินโหเสียดายพี่การ์ตูนอดเลย
แล้วก็ค่อยบุญ
ธรรมะสายกินใช่ไหมเออ ธรรมะสายกิน นี่เตรียมกลับมาวิ่งแล้ว แต่ว่ากินก่อนค่อยวิ่ง
อันนี้คือเมี่ยงปลาทูของใครเขาว่ามึงบุยเหรอ
เขาเรียกว่าบวมธรรมะ
เขาว่ามึงบุยทำมาเหรอ
เขาเรียกบวมธรรมะ ไม่เรียกอ้วน
เนี่ย
บวมธรรมะใช่ไหม
ว่าหนูไม่เคยเรียนธรรมะเลยอ้วนเลย
เมี่ยงอะไร
ไว้ใจใครไม่ได้จริงๆตอนนี้
เออเดี๋ยวก็ไปฟันฝาถังเขาหรอกไม่เป็นไร อันนี้เสื้อผ้าชุดนี้นะแต่ว่าวางตอนไลฟ์อยู่อ่ะใส่สายเดี่ยว
อืม
ยืนอยู่ข้าง
อืม เอฟ ซี ตัวจริงนี่
ๆดูประจำอันนี้ที่บ้าน
ใช่เหรอใช่
เฮ้ยมันมีมีดเฮ้ยมันมีมันเห็นไม่ได้ ลืมไป พาพี่ฝนไปพายเรือด้วยนะได้ พี่ฝนมามามาแม่แก้ก็จะให้ผมพายเรืออยู่นี่ พี่นาลีมาไหมพี่
กลัวกินไม่อิ่มกินไม่ได้
<laughs>
หอมโทรหาตายยัง
พาดูชิงช้าหน่อยยางฝนตกน้องนุ่น ฝนตกก็เลย ยังไม่ได้เอาลงนะ มัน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 เปียก คือมันเปียกครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาลง ป้ามนทามาไหมไอ้อันนี้ไม่มั่นใจนะฮะยังไม่ยังไม่เห็นนะตอนเช้ายังไม่เห็นฮะ
ห้ามเห็นมีด
ใช่
ไม่เห็นเป็นไรเลย ไอ้นั่นเขายังหั่นคอ คนในห้องน้ำได้เลย
ใครอ่ะ
ได้ดูว่า
จีนอ่ะ
เหรอ
เออคนน่ากลัวเลย
ไม่รู้ดิ
แม่งเอามีดสับ
เออเออเออ
น่ากลัวมาก
อะไร ไม่ดู
ทำอะไรกันอ่ะ
ไลฟ์อยู่ แล้วจะเอาเก็บไว้ทำอะไร อ๋อ
น้องชายส่งมาให้ดู
อ๋อ
น้องชายมันไปหามา
นานยังอ๋อที่ข่าวที่ลงเฟซดังๆตอนนี้เหรอที่บอกเอาไปทำอะไรกินอ่ะ
ใช่
อ๋อข่าวเดียวกันเหรอ
ใช่
เห็นแล้ว
สามทีคอขาดเลย
คนเยอะไหมครับเริ่มเยอะแล้วครับพี่
ไม่เอาเหรอ เอา พี่ซีนไปไหนแล้วล่ะ
ลืมลืมลืม
ดีไหมอันนี้ไว้ก่อนไหมเรายังไม่ใช้อ่ะ ดีไหม
อ้าว มี
เพื่อนมาหา
ไหนอ่ะ
ผมหน้ามา
โอ้ยน่าสงสารจัง
<laughs> ไลฟ์อาจารย์ไลฟ์แล้วเหรอ
ผมหน้ามาเลยนะ
ให้อาวุธก่อน
อืมผมหน้าม้าพี่เขาแซว ผมหน้าม้า
เป็นหน้าม้า
หน้าม้าน่ารักหน้าม้าน่ารักอ่ะ
หน้ามาน้อย
หน้าม้า หน้ามันอะไรวะหน้าม้าน้อย
เออไม่มีเครื่อง
ไหนล่ะให้ถามว่าที่ซีนอยู่ไหน
เอง
<laughs>
ไม่มีเครื่องมา
อาจารย์ไปลพบุรีวันไหนอีกไม่มั่นใจเลยครับ
เอามะพร้าวมาพี่เจ๊เอามะพร้าวมาไม่มีเครื่องปอกมาด้วยเหรอ
ไม่มีครับให้แบบบี้มาปอก
น่าอุ้ยน่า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 
สวัสดีครับพี่ออส
อ๋อนึกของเรา
เก็บด่วน
แกเหรอมะพร้าว
แค่เปิดมาพี่ให้พี่พี่ให้ผมดูเมื่อกี้ก็อนาอนาถแล้ว
สารอ่ะ
ไม่แล้วคนนั้นเขาคือคนคนที่กระทำเหรอคนที่นอนเมื่อกี้
นอกใจไงแล้วเขาก็ ล่อให้ ล่อให้แฟนเขาคนที่โดนนอกใจแล้วก็ล่อให้มาหาเหมือนแบบว่า
กี่นาทีอ่ะ
มาทำอะไร
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวไลฟ์นี่ก่อนเดี๋ยวไลฟ์ รู้แล้ว
เหมือนกับว่าทำอะไรให้ฉันครั้งสุดท้ายหน่อยอะไร
อืม
พอใกล้ๆใจเนี่ย
เหรอ ก็เขากระทำไม่ดีก่อน
ดูได้ไหมล่ะ
ไม่ใช่แต่พูดถึงก็ไม่ควรไปทำเขาไงนะแต่หมายถึงว่าเขาทำไม่ดีไง
เอาเกิดจาก
อืม
ไม่ใช่คนจีนข่าวจีนตอนนี้ไงที่ว่าเป็นเป็นอะไรนะ แอล จี บี ที
เมื่อวานใช่ครับมาครับเมื่อวานพี่สมคิดสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่พี่พี่อัญชลีสวัสดีครับ
น้องชาย
สวัสดีครับพี่ลูน่าสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวอาจารย์ใกล้ไลฟ์แล้ว เดี๋ยว ใกล้ไลฟ์แล้ว เต็มตัวเต็มตัว ใช่ครับ ขอบคุณครับแม่ แม่ผมฝากได้ไหม
ได้ครับ
แม่ไลฟ์ไปก่อนนะ
ไลฟ์ไปก่อนเหรอ
เออ ล้างจานก่อน
สวัสดีค่ะ แล้วไม่อยู่ไหนอะลูกไม่ก็อยู่อ๋อ
ยังไม่เสียบ
โอเค กินแล้วก็ต้องล้างเห็นไหม มารยาทงาม <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ท่านท่านเริ่มบรรยายแล้ว ท่านเริ่มบรรยายแล้วค่ะ แม่กลับกล้องไม่เป็นขอโทษนะ
จริงๆเรื่องคิ้วไม่มีประโยชน์เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ไม่ได้บัญญัติให้โกนมันเป็นแท้ที่ไทยแล้วจะโกน ที่อื่นก็ไม่มีใครโกน มีประเทศเราประเทศเดียวโกน
กินแล้วก็ต้องล้างเองเพราะว่านี่ลูกเขยแม่นะ
คิ้วนี่
ลูกเขยแม่
คิ้วมันมีประโยชน์
คนนี้ลูกเขยแม่
คิ้วมันมีประโยชน์เวลาเหงื่อลงเนี้ยมันไม่เข้าตามันก็จะมีคิ้วกองอะไร พระพุทธเจ้าเลยไม่ได้โกนคิ้ว แต่เขาให้โกนกันเอง เพื่อที่จะแบบเหมือนประมาณว่า อะไร
อ่ะไป
อยุธยาแต่ว่าเวลา
โทษนะ เฮ้ยเออขาขาตั้งอยู่ไหนนะ ขาตั้งอยู่ตรง
เมื่อเช้าถามมาว่าปัดมาไหม แล้วก็บอกปัดไม่มาปัดไปบุรีรัมย์
ชุมชนผมมาที่แล้วเขาให้
นี่เราตั้งอยู่ตรงนี้
ไอ้อาจารย์บอกอยู่นี้
ไปคุยกับชุมชนแล้วเขาบอกว่าผมไปหาอาจารย์เบียร์สองครั้งถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็บอกเออเดี๋ยวบอกไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อเนี่ย เพราะว่าท่านบอกที่หมอเสกเยอะ
เราเราไม่รู้ว่าจะไปเอาวันไหน
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเวลาไปเอาจะเอาหกล้อไปเอา
โอ้
เพราะว่ามันมีเต็นท์ด้วย เอามากางที่นี่
ครับ
เต็นท์สองหลังกางนี่ตัวกางในออฟฟิศตัว เต็นท์โค้งใหญ่เต็นท์ขาโค้ง อาจารย์มี มีตู้เขาเรียกว่าอะไรโต๊ะหมู่ไม่ใช่โต๊ะหมู่ มันเป็นแบบ modern อ่ะเป็นไม้อัดประกอบ ที่มันเป็นตู้สวยๆใส่ของได้แล้วก็มีหิ้งพระวางเล็กๆแล้วก็มีผนังต้นโพสวยๆเขาเรียกเป็นโพพลาสติกอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีไฟยื่นออกมา
เข้าอ่ะโอเค
อาจารย์สร้างไว้ที่นู่นเหรอ
ไม่เขาให้มามันเป็นไม้อัด เอามาประกอบง่ายๆแต่ว่ามันแบบบ้านยุคใหม่เขาชอบตั้งโต๊ะแบบนี้กันไง มันเป็นตู้เก็บของได้
นี่ผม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 ว่ามองเนี่ยผมว่าเหมาะกว่าและแปลกดีด้วยถ้าพูดถึงว่าถ้าเกิด อาสนะสงฆ์ผมที่ผมสร้างไว้เนี่ยถ้าเกิดไม่ต้องตั้งโต๊ะบูชา ผมว่าเหมาะกว่า
มันแพง
แพงแพงก็เอาถ่ายรูปไว้ถ้าเกิดมีแบบพวกระดับนี้นั่นก็สนับสนุนผมเยอะนะอาจารย์ มีคนสนับสนุนทีแล้วได้ได้จังหวะเขาก็โอเคเขาจะไอ้เราสร้างเองผมหมดปัญญาแล้ว ขนาดนั้นจะแม่บุญสร้างอาคารขึ้นมาสาม